สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นบน หก แปด เลขชุดสองตัว หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด ชุดสามตัว สี่ หก ห้า หนึ่ง หก เจ็ด เก้า แปด ห้า สาม แปด เจ็ด ระวังชุดเบิ้ล หก หก แปด แปด ล่างให้เด่นสามกับสี่เลขชุดสองตัวล่าง สาม ศูนย์ สาม สอง สาม ห้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า ระวังชุดเบิ้ล สาม สาม สี่ สี่ เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้เลขเด่น เจ็ด สาม เลขชุดสองตัว เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด เลขชุดสามตัว สี่ เจ็ด แปด ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขเด่นสามเข้าหลักหน่วยล่าง ลาภผลพูนทวี งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้เลขเด่น สี่ เจ็ด เลขชุดสองตัว
แปด
สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด เก้า ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขชุดสองตัว สาม สอง เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง สอง สาม ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ